สำหรับการฝึกเป็นหน่วยกรมทหารราบยานเกราะเฉพาะกิจที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นสมบูรณ์และบรรลุผลสำเร็จตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่เน้นย้ำความพร้อมและศักยภาพของกำลังพล การฝึกเป็นหน่วยกรมทหารราบยานเกราะเฉพาะกิจที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของกองพลทหารราบที่สองรักษาพระองค์ในวันนี้พลเอกธีรชัยนาควานิชผู้บัญชาการทหารบกพร้อมคณะได้ลงพื้นที่ณสนามฝึกภักดีแผ่นดินอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วเพื่อตรวจเยี่ยมการฝึกเป็นหน่วยกรมผสมของกองทัพบกในรูปแบบของกรมทหารราบยานเกราะเฉพาะกิจเพื่อเยี่ยมชมการปฏิบัติของกองพันยานเกราะ บี ที อาร์ ในการเข้าตีในลำน้ำที่บริเวณอ่างเก็บน้ำคลองเกลือโดยมีปืนใหญ่และรถถังทำการยิงสนับสนุนซึ่งยานเกราะล้อยาง บี ที อาร์ สาม รถยานเกราะล้อยาง บี ที อาร์ สาม อี หนึ่ง แบบลำเลียงพลและยานเกราะล้อยาง บี ที อาร์ สาม เค แบบบังคับการเป็นยานเกราะที่มีคุณลักษณะเคลื่อนที่ด้วยความรวดเร็วดำเนินกลยุทธ์ทั้งบนบกและในน้ำมีอำนาจการยิงที่รุนแรงทำการรบภายใต้เกราะกำบังได้สร้างความน่ากลัวแก่อริราชศัตรูเมื่อออกสู่สนามรบ จากนั้นนะคะได้มีการไปเยี่ยมชมการปฏิบัติการเข้าตีด้วยกระสุนจริงค่ะที่บริเวณเนินตรวจการ หนึ่งห้าสอง ซึ่งมีการใช้สามกองพันทหารราบยานเกราะทำการเข้าตีโดยมีหนึ่งกองพันทหารปืนใหญ่อัตราจรใช้สายพานในการเคลื่อนที่ทำการยิงสนับสนุนให้กับหน่วยดำเนินกลยุทธ์การปฏิบัติกองร้อยจู่โจมได้เข้าทำการ
เป็นรูปขบวนสามเหลี่ยมแหลมหลัง
กลยุทธ์โจมตีทางอากาศ
โดยมีฝีมือนักรบนาย
ร่วมกันกับเฮลิคอปเตอร์จากนั้นปืนใหญ่ทำการยิงโจมตีเป้าหมายร่วมกับเฮลิคอปเตอร์โจมตีก่อนที่ทหารราบยานเกราะที่มียุทโธปกรณ์หลักคือรถสายพานลำเลียงพล
ยิงไปแล้วครับ เรียบร้อยครับความแม่นยำต่อเป้าหมาย
เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม และรถยานเกราะล้อยาง บี ที อาร์ สาม อี หนึ่ง
และแรงร้อยถอยหลังตรงย่านกลางนะครับ
ที่มีอาวุธที่ทรงประสิทธิภาพสูง
ที่ถังน้ำมัน
รวมไปถึงกองร้อยรถถังที่มียุทโธปกรณ์หลักคือรถถัง เอ็ม สี่แปด เอ ห้า และรถถังออฟลอตซึ่งเป็นยุทโธปกรณ์ที่รับมาใหม่ร่วมทำการเข้าตีด้วยการยิงต่อที่ ยังที่หมายด้วยสมรรถนะที่คล่องตัวสูงแม่นยำของปืนใหญ่ โดยมีทหารปืนใหญ่อัตราจรใช้สายพานในการเคลื่อนที่ทำการยิงสนับสนุนเพื่อให้ยึดที่หมายได้สำเร็จ
และในระบบที่ห้าก็คือเครื่องยิงจรวด
ซึ่งยุทโธปกรณ์ที่นำมาฝึกในครั้งนี้นะคะมีทั้งในส่วนที่เพิ่งเข้าประจำการและประจำการมานานแล้วแต่เมื่อนำมาร่วมประสานทำการฝึกซ้อมก็สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างเต็มประสิทธิภาพซึ่งการฝึกในครั้งนี้สำเร็จลงอย่างสมบูรณ์ค่ะบรรลุเป้าหมายทั้งประสิทธิภาพของกำลังพลและยุทโธปกรณ์จากทุกส่วนที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการฝึก
ในปัจจุบันมีการ ลำเลียงจาก